สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ในประโยคทั่วไป ก็เป็นคำง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูประโยคกันเลยนะครับ If we are diligent, we will have future. I agree with him. If we are diligent, we will have future. I agree with him. หากเราขยันย่อมมีอนาคต ผมเห็นด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไปใช้กับคนอื่นเนี่ย เราก็เปลี่ยนสรรพนาม เช่น If you are diligent, you will have future. I agree with you นะครับ ก็เป็นประโยคที่เราสามารถใช้ได้จริงง่ายๆ If you are diligent, you will have future. I agree with you. มาดูประโยคต่อไปนะครับ If someone criticizes you, keep your cool. If someone criticizes you, keep your cool. หมายความว่าหากมีใครมาตำหนินะครับ criticizes ก็คือตำหนิคุณ Keep your cool ให้ตั้งสติให้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคที่สามารถเอาไปเตือนคนอื่นหรือเตือนตัวเราเองได้นะครับ If someone criticizes you, keep your cool. มาดูต่อไปนะครับ In a stressful world situation, should we keep money or gold? In a stressful world situation, should we keep money or gold? ในสถานการณ์ตึงเครียด stressful นะครับ ตึงเครียดของโลก เราควรเก็บเงินหรือทองดีนะครับ ก็เป็นคำถามชวนคิดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของโลกมันตึงเครียดมากนะครับ มีสงครามหลายจุดนะครับในโลกนี้ก็เลยทำให้คนคิดว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะเก็บเงินหรือทองดี She was all ears. She was all ears. แปลว่าเธอผึ่งหูคอยฟังเราอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคที่เราอาจจะกระซิบเพื่อนเวลาพูดดังๆนะครับ อาจจะมีใครหรือเธอคนนั้นกำลังฟังเราอยู่ เราก็บอกว่า She was all ears หรือถ้าเป็นผู้ชายกำลังแอบฟังเราอยู่ เราก็บอกว่า He was all ears อันนี้ก็เป็นการเตือนเพื่อนๆนะครับ ว่าระวังมีคนคอยเงี่ยหูฟังเราอยู่นะครับ ก็เป็นประโยคที่เอาไปใช้ได้จริงนะครับก็มาดูประโยคต่อไปนะครับ Either view is good and reasonable. Either view is good and reasonable. หมายความว่าทั้งสองความเห็นนะครับ either view view ตัวนี้คือความเห็น ทั้งสองความเห็นดี is good and reasonable และมีเหตุผลนะครับ reasonable คือมีเหตุมีผลนั่นเอง อันนี้เราก็ พูดถึงในกรณีที่เพื่อนหลายๆคนนะออกความเห็นมา ต่อมาครับ You always do everything to the fullest. You always do everything to the fullest. หมายความว่าคุณนะเวลาทำอะไรก็ทำเต็มที่นะครับ ต่อมาครับ He seems like a polite person. He seems like a polite person. เขาดูเป็นคนมีมารยาทนะครับ He seems like ก็คือดูเหมือนนะครับ a polite person ก็คือดูเป็นคนมีมารยาทนั่นเองนะครับ เป็นประโยคที่แบบพูดได้นะครับ ไม่มีปัญหา ต่อมาเราก็มาดูประโยคที่มีความหมายในทำนองเดียวกันนะครับ ก็คือ He's well mannered. He's well mannered ก็คือเขามารยาทดีนะครับ หรือเขามีมารยาทดีนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ในความหมายคล้ายๆกัน หรือจะเหมือนกันด้วยซ้ำนะครับ ทั้งสองประโยค เราก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยใช้ก็เลยอาจจะกลัวๆอยู่บ้าง ต่อมาครับ If you don't take action, success will not happen. If you don't take action, success will not happen. คือถ้าหากไม่ลงมือทำความสำเร็จก็ไม่เกิดนะครับ อันนี้ก็เข้าใจง่ายๆ ครับวันนี้ก็สั้นๆนะครับ ขอจบลงเพียงแค่นี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Aroon C นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ